สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
อยู่กับช่องโก๊ะปิ๊กกะพี่แอมนะครับทุกคน คลิปนี้โก๊ะปิ๊กการโยธาก็จะมาเล่นดินเหมือนเคยนะครับ คลิปนี้เราจะมาทำอะไรครับพี่แอม
สร้างถนน
เราจะมาสร้างถนนกับสระของเรานะครับ เราขุดสระไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ เราก็จะมาทำถนนรอบสระกันนะครับ พร้อมยังตะวัน
พร้อมแล้ว
โก๊ะปิ๊กพร้อมไหมครับ
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วทุกคนพร้อมกันแล้วครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลย Let's go
Let's go. โอ้เวียนหัวเวียนหัวเวียนหัวโอ้
นี่นะครับทุกคนครับสระน้ำที่เราขุดไว้นะครับ เราก็จะมาพัฒนาสระของเราโดยการสร้างถนนลอดสระนะครับ
Okay.
ก็นี่นะครับ โก๊ะปิ๊ก
เขาไปเที่ยง
กะพี่แอมแล้วก็
เขาไปเที่ยงรู้ไหมคืออะไร
รถร่วมตะวันนะครับ
เขาไปเที่ยงไว้ปั่นจักรยาน
กำลัง ขุดดินนะครับ เอาดินไปถม ทำถนนกันนะครับ ทุกคนครับ โก๊ะปิ๊กก็ขับสิบล้อเหมือนเคยนะครับรถประจำตำแหน่งเขานะครับ ใส่เกียร์มือด้วยครับรถไหลครับเออ อ้าวไม่มีคนใส่เกียร์มือให้โก๊ะปิ๊กเอาดินหนุนล้อไว้ลูก เอาดินเอาดินหนุนล้อไว้ ก็เทเลยครับ เดี๋ยวเด็กๆก็จะ ทำงานไปเรื่อยๆนะครับได้ดินมาสองกองแล้วนะครับ ก่อนเราจะทำถนนรอบนะครับ ไปดูกันต่อครับ บ่อดินของเราอยู่ไม่ไกลนะครับ เป็นเนินหนึ่งเก้าสองเจ็ดนะครับเนินนี้ ยุทธวิถีทางทหารนะครับต้องมายึดให้ได้นะครับเกี่ยวกันไหม
เดี๋ยว
เกี่ยวไหมตะวันเกี่ยวตะวันพอเกี่ยว ไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวก็วางเคียวนะจ๊ะ นี่นะครับรถโก๊ะปิ๊กครับรถประจำตำแหน่งครับชอบมากเลยนะคันนี้นะ ส่วนพี่แอมก็ นี่เลยครับ ขับเจ้าโกเปโก้สีฟ้านะครับ
ว่ารถไหล
อ่ารถไหลใส่เกียร์มือด้วยครับ
เอา นี่ โอ้หินก้อนใหญ่
รถก็ ทยอยมาเทดินแล้วนะครับ วันนี้ไม่มีการนับคิวรถนะครับ เราเป็นงานเหมานะครับเหมาร่วมกันนะ ไม่ต้องนับคิวรถนะครับ ไปแล้ว รถโกปิ๊กครับรถเปล่าก็ยังขึ้นเนินไม่ไหวนะครับ เนินสี่สองเจ็ดของเราครับยกล้ออีกเหมือนเคยนะครับ โอ้โหนี่ครับจอมยกล้อนะครับ เล่นเนินนะครับ จะได้งานไหมเนี่ยโก้เอ้ย <laughs> โอ้โหมีการโดด
พอเยอะเยอะ
มาดูโกปิโก้นะครับสีฟ้านะครับ กำลังตักขึ้นรถร่วมตะวัน
วันนี้น้องโดนัทจะมา
อ่าพี่เอ็มกำลังตักรถขึ้นน้องโดนัทสีชมพูของเรานะครับหวานแหววเลยนะครับ
หัวเลย
กระบะฉีกไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับก็ซ่อมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แข็งแรงทนทาน
คลิปนี้ห้ามทำพัง
โอ้บอกคลิปนี้ห้ามทำพัง
ไม่ทำพังหรอก
จะเป็นไปได้ไหมนะเห็นบางทุกคลิปเลยนะ
เอาเล่นเจ้าแตงโมหน่อยนะ ได้ได้ได้
ขุดไปขุดมาเจอของดีนะครับเจอด้วงนะครับ
โอ้ กลัว
กลัวทำไม
อะไรไม่ต้องกลัวจ้ะ
ฮะ
ไม่ต้องกลัว
พี่แอม
แค่เป็นหนอนเฉยๆ
พี่แอมกลัวด้วงนะครับ น่ารักจะตายนะโก้เนาะ
ใช่
อ่ะ
ไม่เอา
มา
ไม่เอา
เร็วเร็ว
ไม่เอา ไม่เอา
มาดูรถเกตนะครับกำลังเกตดินนะครับ ว้าว ขึ้นไหวไหม ต้องไหวด้วยครับ อืม พลังมือขนาดนี้ครับ ดันได้ทุกอย่างอยู่แล้วนะครับทุกคน ปรับได้นะครับสูงต่ำนะครับหมุนตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเลี้ยวนะครับ รถเกตคันนี้เพิ่งถอยมาใหม่นะครับ บจก.โกปิกการโยธานะครับ ทุ่มทุนสร้างเพื่องานนี้นะครับผม ฝากทุกคน กดไลค์กดติดตามช่องโก๊ะปิ๊กกับพี่แอมด้วยนะครับ ช่องเล็กๆเด็กๆสร้างนะครับผมมาเป็นเพื่อนกันนะครับด้วยการกดไลค์กดติดตามนะครับ
Okay.
มาชมบรรยากาศของเด็กๆเล่นกันต่อนะครับทุกคนครับ รถดัมและแมคโครคู่ใจของเขานะครับ ออกกำลังตักดินกันอย่างสนุกสนานนะครับ ภารกิจวันนี้ก็คือการเทดินทำถนนนะครับรอบสระน้ำของเรานะครับ
Okay.
บรรยากาศเต็มไปด้วย เม็ดฝนนะครับกำลังโปรยนะครับ แล้วก็ลมค่อนข้างแรงนะครับทุกคน ถ้าคุณภาพเสียงมีเสียงลมรบกวนก็ต้องขอโทษไว้ด้วยนะครับ ธรรมชาติเราควบคุมกันไม่ได้จริงๆนะ ไม่รู้จะทำถนนเสร็จทันหรือเปล่าครับกลัวว่าฝนจะลงแรงกว่านี้ก็คงต้องหยุดนะครับทุกคน
Okay.
ก็ฝากทุกคนนะครับกดติดตามกดไลค์ให้ช่องโก๊ะปิ๊กกับพี่แอมด้วยนะครับ ติดตามกดติดตามเราและติดตาม รถใหม่ของเราด้วยนะครับ เรากำลังต่อรถใหม่ออกมานะครับ ช่วงนี้ก็ ต้องใช้เวลากันนิดนึงนะครับ ต่อทีเดียวห้าคัน อาจจะใช้เวลานิดหน่อยนะครับ ก็ บรรดารถ บรรทุกของเราก็กำลังวิ่งขวักไขว่กันนะครับทำงานอย่างขยันขันแข็งขมักเขม้น กันทีเลยเดียวเชียวนะครับ ขณะนี้รถของโกปิ๊กก็มาประจำตำแหน่งแล้วครับ มาถึงก็เทดำกันเลยทีเดียวนะครับ ยกล้อนะครับมันหนักท้ายนะครับ ใช่ไหมโก <laughs> พี่แอมเขาบอกว่าเราจะทำถนนรอบนี่นะครับ สระน้ำของเรา พี่แอมบอกว่าให้เหมือนเขายายเที่ยงนะครับทุกคนรู้จักเขายายเที่ยงไหมครับ
ใหญ่เที่ยงเขาใหญ่เที่ยงเอาไว้ปั่นจักรยาน
เขาบอกไว้ปั่นจักรยานนะครับ
ใหญ่เที่ยงไม่ใช่เขา
มาดูกันนะครับ ว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ นี่นะครับบรรยากาศสระของเรานะครับ มันหลุมอุกกาบาตกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ
อยู่ตรงนี้
ก็งานก็คืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับ ทุกคน นี่นะครับ ภาพรวมนะครับ มุมสูงนะครับ จะเป็นอ่างเก็บน้ำเขายายเที่ยงได้หรือเปล่าแล้วครับ จินตนาการของพี่แอมครับ บอกว่าเป็นเขายายเที่ยงนะครับ ทั้งทั้งที่เราขุดหลุมไก่ไว้แท้ๆนะครับ หลุมไก่นอนนะครับ นอนตากปีก พี่ตะวันก็ใช้ dumper นะครับ ลองมา แบกดินเทดินดูนะครับ ทรงมันก็จะประมาณนี้นะครับ น่ารักไปอีกแบบนะครับ โกปิ๊กก็ตามมาเทครับ
Okay.
ทุกคนครับ และนี่ก็คือดินที่เราเท นี่นะครับ ตามที่เรา layout ไว้นะครับ ก็คือจะทำถนนรอบสระน้ำนะครับ ก็ต้องบอกทุกคนก่อนนะครับ ตอนนี้ฝนตกหนักแล้วนะครับ เริ่มลงหลายเม็ดแล้ว
คลิปนี้
คลิปนี้ก็คงจะไม่จบนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันคลิปหน้านะ
ลาไปก่อน
เป็นที่เสียดายมากเลยนะครับ ฝนมันมาเนาะ
ตามกดไลค์
ก็อยาก จะถ่ายทำให้เสร็จนะครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับทุกคนอย่าลืม
กดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่กับคลิปหน้านะครับทุกคน ฝนตกแรงนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ
เล่นต่อได้ไหม
เล่นต่อฝนมันลงอะลูก